การปฏิบัติตัวก่อนและหลังขูดมดลูก ก่อนทำการขูดมดลูก ผู้ป่วยต้องทราบสาเหตุที่ต้องรักษาด้วยการขูดมดลูกก่อน ผู้ที่มีภาวะแท้งบุตร บางครั้งต้องนำชิ้นส่วนรกที่ตกค้างภายในมดลูกออก เพื่อทำความสะอาดและป้องกันการตกเลือดหรือการติดเชื้อที่อาจเป็นอันตราย การปฏิบัติก่อนขูดมดลูก หนึ่ง ขณะซักประวัติ ผู้ป่วยต้องแจ้งประวัติโรคประจำตัว แพ้ยา แพ้อาหารกับเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือด ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดก่อนขูดมดลูก สอง ผู้ป่วยต้องงดน้ำและอาหารอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักอาหาร สาม หลังจากผู้ป่วยงดน้ำงดอาหาร ผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องได้รับสารน้ำทางหลอดเลือดดำ สี่ ผู้ป่วยงดแต่งหน้า ทาปาก ทาเล็บ เพื่อง่ายต่อการประเมินการไหลเวียนของเลือด และการสูญเสียเลือดขณะขูดมดลูก ห้า ผู้ป่วยถอดเครื่องประดับ คอนแทคเลนส์ ถอดฟันปลอม เสื้อชั้นใน และกางเกงในก่อนทำหัตถการ หก ผู้ป่วยปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนขูดมดลูก ขณะอยู่ในห้องหัตถการ พยาบาลประเมินสัญญาณชีพ วัดความดันโลหิต วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าออกซิเจนในเลือด เมื่อสัญญาณชีพผู้ป่วยปกติจะเริ่มฉีดยานอนหลับและยาแก้ปวด ขณะขูดมดลูก มีการให้ออกซิเจนทางจมูก เช็ดทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ปูผ้าปราศจากเชื้อ แพทย์ใส่คีมปากเป็ดทางขยายช่องคลอด ใช้เวลาขูดมดลูกประมาณ สามสิบ นาที การปฏิบัติตัวหลังขูดมดลูก หนึ่ง หลังขูดมดลูก ผู้ป่วยต้องปัสสาวะภายใน แปด ชั่วโมง สอง หลังขูดมดลูก ผู้ป่วยใส่ผ้าอนามัย สังเกตเลือดออก ถ้ามีเลือดออกเต็มผ้าอนามัยหนึ่งผืนภายใน สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ สาม งดมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย หนึ่ง เดือน สี่ การรักษาความสะอาดของร่างกาย ผู้ป่วยอาบน้ำได้ตามปกติ ไม่ควรสวนล้างช่องคลอด แช่น้ำในอ่าง แม่น้ำลำคลอง หรือสระว่ายน้ำ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่โพรงมดลูก ห้า รับประทานยาปฏิชีวนะตามที่แพทย์สั่ง ไม่ซื้อยามาทานเอง งดยาสมุนไพร หก สังเกตอาการผิดปกติที่ควรมาพบแพทย์ เช่น ปวดท้องรุนแรง ไข้สูงหนาวสั่น ตกขาวมีกลิ่นเหม็น สีตกขาวผิดปกติ เลือดสีแดงสดออกทางช่องคลอดมาก เจ็ด การรับประทานอาหาร ผู้ป่วยงดของหมักดอง งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์